กาใัสดที่คี่นองเบื่อสุขสุขนเด้อยดีอดสวัสดีครับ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 อันนี้เขาสิมาเห็ดเมมนูอันนั้นเห็ดมูกกระทะคือก่าน้องพที่น้องมือนี้เขาไปสื่อกับใยบ้านกับน้องอันชามคนขี่ดุดไอดอนไป เมื่อยเหมือยเพื่อนพี่น้องไปต่้งต่า้มุเนหอดทุกมุกลวาไปแบบเล้าไปแบบายเบิง์กคีไปสื่อกับไปเบิ่งในสองแม่สายปานแบบน้องสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องกระดังส้อยสีมูส้มมีรถในตอนนี่แม่ส้อยมูกระถะจ้กตอนพอดีจะกัพอดีเ่าไรนำลัแเอากุุงอันยังไปดังตัวกุุงโลนึง เอาพักเอาเฮ็ดไปด่าเน่กุ้งกุ้งหาตำกินเบียงอยากตำเออตำกินมาดีบ่ะแม่ถ่ายหน่อยนะหมอเดี๋ยวปลาเมือกไก่ย่างไก่ย่างมาที่เดียอ้าวขอจีบไปหลังพักอ่ะอันนี้นี่เอาเอามันหน่เอาไอ้จ้อยเอาหน่มันดากใส่หมูท่บานมันไล่หลายหมูเจ้าเจ้าว่าช่ยกันบ่ะ นี่เอฟซีทางบางไท้เนาะเอยชินหรอกคุนฝากมาให้เดี็กมาฝากฝากมาให้ของข้าซื้อมูกระทะกินกับข้าวเปลือกเนาะคุณนีอแหละมันก็พูได้ได้ได้ด้อเนียงกระป๊อกออกจากกระโตูเนียงแม่น้องอันหนอฮะเนียงมัชพุขอดเนาะเคยชิน้องอันนั้นแม่น้องอันออกแกกัสตูกะโตูกับออกตะโดนแหละกับข้าเกี่ยวข้าวกับเรือบริษัะดองกับมาสรดองตอนนี้เอฟซีถามน้องอันมาได้รลายคอมเมนต์เนาะเคยชิน้องว่า บานทีน้องอันไปอยู่หนอกับบานทีเอาอยู่นี่ไกลกันจะกิโลเนาะเยพี่นอสองสองเนาะประมาณจะกิโลบอบิ๊กสองกิโลกว่าสามองกิโลมเนาะประมาณสกิโลเอยพี่นอวันพนี้ดนี่วันพุธถ้ามีั่นนี่จีบเียกหม่อีน่าดูเออเกาะอุตสาหูนี่วันพ้นถ้าหนอข้าวบ้านอ ทีนีงกำลังล้างผักค่องเดี๋ยวจะบ่าซอยก่อนลางละเอียดขนาดแต่ก็ข้อซอยบ่าข้อจังหลังเนี่ยบอกเข้าด่อันนั้นบอกเข้ากัแกแกแต่ก็ซอยซอยซอยแต่ก็ตึงมาด่างเน่าหมดโอ้หอยคุยอันนี้ก่อนฮะให้ยคุยอันนี้จากอันนี้ก่อนเด็ดใส่กระไรดอกโอ้เด็ดใจอ่ะเนาะเด็ดคือข้าวเห็ดนะผมเห็นข้าวเห็ดเขายังเด็ดอะไรดังแก่ผักชีผักบุ้งเดี๋ยวกบผัก เักบนะก็ผักเอียงวะแบบพวกเ้ามันมันสะอาดมันม่ได้รู้ลากเอาน้อนี่ไงว่าไ้บ้านนี่ง่าบวบกินไปเลยเมื่อยกูหัวชุกต็มเต็มมันจะเรนล่างบวบมันเลนผ่านหน้ามาจะได้ใช่คือกัารบวาจะข่อยได้เลนผ่านหน้ามันเลนผ่านหน้าแบบนั้น่ัข้าด่างไปเมื่อยมันจะสะอาดฮักเอาเป็นยังวะเออฮักแต่ได้ฮักมันแต่ได้แล้วแต่ฮักเอาเนยมันจะสบายฮักได้ขอวัฒนาตี ย่างข้าเสียนักนะฮะปูปูเปื่เสโลดน้ำอรเงี้ยนะคะฝากปูเป็นยเขาหิ้งกินหลากันจงสั่นเลยเนาะเครีขึ้นก้าได้ไหมฮะปูข้าวมันจะโสดพักกระเพงเพะย่างกระแพงเมื่อสองควิดงนี่แพงเมื่อซูสิงทุยามองโมเคยแพงกัจนตื่นเนาะไอ้บ้านคองเแบบ หาพันกัเป็นชีพเดีเ๋ยวชิอีกแต่วันเนาะหนักอีกเราซื้อสองโละนะ้ปลามึกเนาะของจะซื้อมาเหมือนนี้ใช่ว่าบีลองเอากุ้งขึ้นมาบ้างค่ะกับปลาหมึกก่อนปลามึกสอโลปลาบึกสองโลอะไรกะสีมูจกโลวะสโลสีมูสีโลกุ้งโลเดียวมันไแห้งได้เน่อย่ เอาไว้ตะกุกแก็มีพักนี่ีดดิบบวมให้เอายีโตมากบอมมากคอยดื้อคอยเมื่อยงายนี่ก็ดื้ออีโตมันเข่าชอยแป๊เบเดียวแป๊บเแป๊ดียวแปคอยแป๊บเหมือนกันอแป๊บนะมันหูมูยังมันไปไล่โมันะเดีวังมีอย้องกเดียนี่ยีบคอยเข่าเนาะงีนบคอยเข่าก็เล้ก หเรื่องเอาเขาวพ่อดีโดดเด็ดหรือมาแป๊บนึงกับเบิร์น้ำควงของมันใส่เงียลงไปไหนเออแันที่มือของเองไก่โดดดีแต่กับเกลือเาบิร์ตหนีด่ะน้ำปลาเอ้อย่งมันหอยด หนามันหอยออกมาใน่เด้อใช่ปวดทุกข์ปวดใช่ได้คุณพี่น้องใส่โดนตีหนำมันหอยทางนี้กำลังชอยผักชอยผักรวยดีเด้อรวยพี่น้องสวัสดีเด้อรวยพี่น้องวันนี้แด้เข่าวก็ได้กลิมุกกระทะเนาะพี่น้องเองได้คนเดียรเป็นไงจะดีคนเดียร์มา

ตันนกซอดจ้บอก้ายังจอกระทุงบ่คอยยว่าใหญ่ไฟไปย็นียมันกระถุงมันนีอยู่บ่นี่นบ่ถอดแม่ดไฟสปอร์ตกระทุงอยู่ได้มันบ่มีเอากดี่ออใหม่มาลายได้เอาพวงออกเกลือออกเอากดแล้วก็เอาหมอตัวนี้มาใ่เยเด้ยยมดเป็นแหลบแล้วมากแหนวล้ววันนี้ มีแต่แล้วแล้วมีแต่เตรียมกินแบบนี้อือนะ่นเอาเตี่ยวให้กับเส้นเดือดมาละเตรียมเพื่อพี่น้องแล้วเนะสไตลยับหลอดปรุงเตรียมพักเตรียมเอีอยงแล้วเลยจะไหนก็เอาหมอมา Tony nó nói đâu hát như thế nào. Private, a lạ làm Tony. Hát mèn tono hát đã mát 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 คนประมาณหาหกคนสองสี่หกเดแปดนอยนี่น้อยไปนอเด่อ้อู่อ้มาเายไใช้เยตวปมาเจอเ่สีนเด้ยอย่แล้วะร่างยาขม้เข้าวอกาพักอีเดี๋ยวกเดี๋ยว้ง มาไเขอยไปเถียงเลยไปใส่ไก่หมอตีใ้ม่ไก่เองครัขอให้ยนกินกระนั่งหม้อจนะไปสิกนัม้อเดี๋ยวันนี้เขาเลงน้ำกันคูกัะดี๋ย้าอันี้อ้เหรอเลนี่ยิมบอไปล้จุ ไอเด้เผดอยู่ีมืไดเด้อพี่น้องเด้อเด้อเด้อโอ้ยมนดเต่งบูดเป็นไงบูดอยู่แต่บูดปนไูดอยู่แต่บ่ปนยมาสกิน้องดีูได้หรอเนาะมันมันสุดเด้ออาก็บนะ ดี่ก็อยู่นนใจนปาปาขยาี้ไปสุดแม่ยุไปคนนนอยนึงปลี้เขาลวกอะเนาะอะไระก็ได้ตีเอาก็ได้เลวยาาบอกรีนั่นมันบอกีกบจะกินเนาะใช่มันมีกินนนึงดีแซ่บโอยบูบดเนาะ หอมๆจืดๆนิดนึงอยู่ข้างนอกยังได้กินแล้วงอยในเวลายากเนาะว่าเผื่อลยไะมัคือการนมปล่อยตังแจไว้ินเตอินทอร์นตดวยะาอะไเนนี่ว่าเออแตเบ็ดหัวกินตเ็ดคุ้เนาะเอายังหนบ้วงเด้ เอาเบืองไหมอีกไหมคะเอาเอาเบืองเอ๊ะเอ๊ะเอา๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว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 เดี๋ยวเอา๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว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 เดี๋ยวเดี๋ ไมนครุดหนาแน่นอนใช่กปุเป็ยังเนาะอดปุนเล้วผพันแล้พักเวลาเนาะยังิ้อะไรวัน่ิอะไร้กเข้่กเขย่จิมไนเขี้น้ำจิ้มนนีเขียังแม่เป็นของดอใ่ไป้กุมารขึนิดนึใส่ใส่ เออแคใหม่ซ uh, so ้ายควนออกแล้ว uh ปิด oh ชีบ oh ปิด oh. ปิดบได้ปิดวีปิดชีเออไปปิดชีบปิดมันจะเผาเลยปิดตัวนี้ก่อนถอดถออดถน้อยจับมือถอดไวหม้ไ่มันลวมมันก็เนีลวมมันลวนปันวอีเด้ปากตัวนี้มไปเจอใช่ใช้หน่อยใช้หน่อยมันก็ขาดอีบอยบ่ขาดเอ้า มันใหม่ตู้ดกันเถอะห้อัน้ำหัวร้ยกรมันเบอไเทียบตันใหม่ที่มอดิเอาตันนี้ไปเทียบมันใหม่อันนั้บจ้าตใหม่มันใหม่ตู้น้ำเบอร์จ้ามันนี้เอาออกปั๊วมักรวมั มันใหม่มันใหม่นี่ีตัดนะตอนนี้ที่ไปทั้งหลายันก็ตัดเองอ้ากอะไรวาตัดโอ้บเลตัดเด้อเด้อดงข้าหมู่้บ้าบูบากินอเอนเ่นนั้นก็ตัดกันดูเปิดเดีอยวเป็นยังใหม่เขบ่เป็นยัง กกม่มอดจมันบ่อสอบเพมันดวกยางซื้อมัียางยดวกเนามันต้องไฟมันอันนี้การฟูดัดมันสายมันมัดกันยางบมามาเนาะนไหนมันเอาฝนตกผมเอาจานวา็นจนมาต่างน้ำจะไหนมันบอกกินบอกกินก่อนกินน้ำกับกานังกินับไากินน้ ใช่ยังไเน่ยใช่ยงเลื่อนนอกเออนะบ่ต้องใส่เตาหรอกเออเอาหม้อตัวไหนแน่เนาะโอเห็นเลื่อนนอกปักหน่อยๆเลื่อนอกปักหน่อยๆเอาให้อว่าบ่ทานใส่ก่อนก้จเนี่ยมเงาจะบ่ฮใส่ใส่หาใส่อยู่นนั้นหนบอเลื้อนะก็อเอาท่าอย่บุกองละเออเะเออดเอาใส่ยั่กอง่วน่ หมอไปขอให้มันติดซื่อๆเราอยล่ะนี่ใช่น้ำนอใ่ยูบงย่อมาดมันย่อมาได้วนีดถ่ายตลอดขอมุงยากก็บาพี่น้องเอ้ยคุณจะเป็นกินแบบนี้ก็อสได้อเดบะกล้องกล้องตัวยูน่าหันมาเ้อพี่น้องหมอเอ้ อันนั้นหมอกระลังเดือมุงยานี่ยุ่งยากกับการต่อไฟคือก็ถิดอยู่เนาะต่อหมอช่างสิต่อได้ต่างทางต่อตั้งแต่เช้าววัตถุมาสงคลคุณต่อกินมุกกระทะโดยเฉพาะเรื่อน้องกินแต่มุกกระทะเห็นแล้วปะพงค่ะเห็นแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องเกิดทามเอาเนาะมาเริ่มมันได้กินมุกกระทะ กินอย่างเดียวไดกินกินอย่างเดียวกินหลายอย่างกรับกันจเกียร์จะเนาะจัพับกรปสมเนาแล้วก็ชุตัวนี้นไกไ่ไ่ทัอหนาะง่าไห่เพราะมันเพอกดูกกินเครื่องเาเฮยดูลงละ

นี่แม่เราเราบอกกินเราบอกมาเราก็เลยเราอันนี่เราก็เลยกินเองไปพี่น้องเลยกินแม่่กินขบพูดกินขาขาหมูซุปด้วยหมูขาหมูซุปว่วไทยขาหมูซุปแต่ก็เราก็กินได้แน่แล้วจะต้องเดือดเราก็เลยแบ่เบื่อ

กินเด้เท่าไงเออนัเนาะนัมันว่าอยู่ใส่ก็ข้าวหนึ่งหมอหนังมันไอจอยยิบนะจีบาตอนนังมันลงไปนันแหละหม้อใสบึกใส่ีอเนยซึ่ง

บอสือน้อยหนึ่งนะฮะกับบอสือได้เรา่าสกาอันนั้เอากินบอันยิ่มออมคบจะได้ได้หิวขาวนี่ยมันจะตกินอมกินกินจะเหมนอไข่หน่อยไข่ต้มกันนี่ได้อน้นอยอยู่ในอันนั้

เออมันนี่แบบอันเองมันมาจากบ่อใมันจะมีแบบมันอันเองแเดิแต่มันต่างนมันยืองามันเงัขนาดมาตงไปดูหม่เนาะ งานานั้นงานงานนงานงาานานงานงานงลนงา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 นินงานานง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 งานานงานงานงนงาานงงานานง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 านานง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 านานานนนนนนานานาาางนาน อยู่จะกินผักสดอยู่ปากต้อง่กูดูมากเลยจดูเยอะมากเลยปากองนี่ก็ปากสองพือกันถ้าโบเยนอเคลิปไหเอาเตอนนั่นบอบนี่น้ออ่านพีีอนิดคลิปให้ด้วยนะครับแต่กากินผูได้ไก่ยิมเลยจนไม่พดเนะแากพี่น้องนี่นี่อยเ่นอ ขอบคุณรับใจเจดีมเนาะขอบคุณหลายเรื่อาย่างว่าใจเนาะเตยมจะามอลายเองเีพยวก็อีในรอบค่อกนารบจด้่อตูด้ก่อนรอบคืนนอเจอกันใหม่คืนหน้าบ๊ายบาบ๊ายบายฝากกไดก็แจเด้อพี่หลังเด้อ มาข่าไม่โาตรนหน้าเนาะเขเป็นกำลังใจไปไหน้อยกด่ทับเจอนังสวยไปดิเออแม่งอันนี้เนาะมาเอาที